ในลำดับต่อไป พึงตั้งใจ เจริญจิตภาวนา ยังจิตของตนที่ส่งสาย ให้หยุดและสงบ การบำเพ็ญสมาธิ ทำจิตให้สงบ ทุกๆคนทุกๆรูป ย่อมจะเจออุปสรรคเบื้องต้น ที่ง่ายๆคือหนึ่งง่วง สองเมื่อย ไม่มีใครข้ามพ้น จากวาระสองอย่างนี้ไปได้ ถ้าจิตยิ่งไปกังวลในเรื่องง่วงเรื่องเมื่อย จิตก็จะไม่รวมตัวลง ถ้าหากว่ามีความอดทน มีความภาคเพียร เมื่อยก็สู้ ง่วงก็สู้ การว่าสู้ ความง่วง ก็สู้ด้วยธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงไว้ ให้นึกถึงพระพุทธเจ้ามากๆพระธรรมให้มากๆพระสงฆ์ให้มากๆ การนึกถึงพระสงฆ์ ชอบพระอริยสาวกองค์ไหน ที่เราอ่านประวัติรู้แล้ว มีความยินดีมีความพึงพอใจศรัทธามาก นึกถึงองค์นั้นก็ได้ จะทำให้จิตเกิดความชื่นบาน หรือบางทีเวลาง่วงมากๆนึกอื่นอะไรไม่ออก นึกถึงเรื่องสนุกสนุก ที่เคยได้ยินได้ฟังมา หรือคุยกันสนทนากัน พอนึกถึงเรื่องสนุกทีไรใจก็สนุก เมื่อใจสนุกความง่วงก็จะค่อยๆหายไป ทำให้ใจเกิดความสนุกขึ้นแต่เรื่องนั้นอาจจะเนื่องนอกจากปฏิบัติก็ได้ ครั้นเมื่อ รู้ว่าความง่วงออกไปจากจิตแล้ว ก็หาวิธีการ น้อมจิตเข้ามาในธรรม คือการภาวนา ถ้ากลัวว่าภาวนา เพ่งอยู่จุดเดียวและจะง่วงอีก ก็ใช้ปัญญาพิจารณากาย เกสาโลมานะขาทันตาก็ได้ หรือกายของเรานี้ ทั้งร่างนั้นมีกระดูกเป็นแกนยืน ไม่ว่าตรงไหนมีกระดูกก่อนทั้งนั้น นิ้ว ทุกๆนิ้วก็มีกระดูกเป็นแกนใน เนื้อหนังมังสาเหล่านี้ออกไปแล้วข้างในก็จะเจอกระดูก ศีรษะก็เจอกระดูกลำตัวก็เจอกระดูก ใช้การพิจารณาดูไปอย่างนี้ก่อน จนปัญญาค่อยๆเกิด เมื่อปัญญาค่อยๆเกิดความสว่างก็ค่อยเกิดขึ้น เพราะปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก เมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้ว ทีนี้ ความง่วงจะหายไปขาด จะพิจารณาต่อ ดังได้กล่าวมาแล้วก็ได้ หรือ น้อมการพิจารณานั้นให้ไปสู่ความสงบ ซึ่งเราเห็นว่าความสงบของเรายังไม่มั่นคง ก็น้อมไปได้ เห็นพิจารณาถึงกระดูก แล้วก็มานึกถึงกายคตาสติ อัฐิคือกระดูกทั้งหลาย หรือ ในอสุภกรรมฐานอัฐิกัง อัฐิกะ ได้แก่กระดูก กระดูกในอสุภกรรมฐาน เป็นกระดูกที่แห้ง ไม่มีน้ำเลือดน้ำหนอง ไม่มีเนื้อหนังมังสา กระดูกที่แห้งจนขาวแล้ว ข้างในก็กลวง ไม่มีอะไรแล้ว แต่กระดูกในอัฐิ ทั้งหลาย เป็นกระดูกยังสด มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง กระดูกที่ถูกหุ้มด้วยเอ็นเส้นเอ็นและเนื้อเลือดหนังเป็นต้น ในสองอย่างนี้ต่างกัน ถ้านึกถึงกระดูก ในอสุภะเป็นกระดูกที่แห้ง ถ้านึกถึงกระดูก ที่กายคตาสติเป็นกระดูกสด หรือ นิสัย ไม่ค่อยตรงกับอย่างนี้นึกถึงอย่างอื่นก็ได้ ในอาการ32ตลอดจนนึกถึงได้ว่า ร่างกายของเรานี้ประกอบด้วยธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม และทีนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาคิดว่าอะไรบ้างเป็นดิน ผมขนเล็บฟันหนัง ตลอดจนถึง มัตตเกมัตตลุงคังธาตุดินทั้งนั้น ไล่ดูธาตุดินไป ธาตุดินในอาการเหล่านี้ มีสภาพต่างกัน ธาตุดิน ที่เป็นเพียงก้อน เช่นเนื้อเป็นต้น แต่ธาตุดินในส่วนกระดูก ในส่วนฟัน จะแข็งแกร่งกว่านี้ แต่ก็สิ่งใดที่เป็นกลุ่มเป็นก้อน นั่นเรียกว่าธาตุดินทั้งสิ้น ถ้าจะดูธาตุน้ำก็คือเลือด น้ำลายเป็นต้น นี่หมายความว่า เมื่อแก้อารมณ์ง่วงเหงาหานอนตกด้วยอาการอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างใด ที่ไม่ใช่แนวทางภาวนาเช่นความสนุกที่เคยสนุกเป็นต้น พอจิตถอนตัวจากความง่วงแล้วจะหันมากลับมาพิจารณาเพ่งจุดเดียวอีก อาจจะง่วงได้ใหม่ เพราะฉะนั้น เมื่อปัญญาเกิดขึ้นก็ต้องแก้ด้วยการปัญญา เมื่อความมืดเกิดขึ้นความง่วงความมืดเกิดขึ้นก็ต้องแก้ด้วยปัญญา พิจารณาร่างกายไป เราก็จะคอยสังเกตจิตของเราว่าอยู่ในสภาพปกติ กลางคืนก็เหมือนกลางวัน และไม่ใช่เหมือนเวลาตื่นใหม่ๆที่ง่วงเหงาหานอน เหมือนเราเดินอยู่ทำอะไรอยู่จิตของเราเป็นปกติ มีความสว่าง กลางคืนก็ยังสว่างคือหมายความว่าอยู่ ไม่หลับเหล่านี้เป็นต้น ถ้าจะภาวนาก็ภาวนาต่อไป โดยยก ข้อที่เคยภาวนาเป็นประจำพุทโธก็ดี หรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี ขึ้นภาวนาใหม่ได้ เพื่อให้จิตของเรา ได้รับความสงบให้มากๆก่อนเพราะเกรงว่าสมาธิจะอ่อน และต้องมีสติคอยสังเกตจิต ของเราอยู่เสมอว่าที่กลับมาภาวนาใหม่นั้น จิตจะโอนเอ็นไปทางไหน ถ้าโอนเอ็น ไปทางความสงบแต่ตื่นอยู่ มิได้ง่วงเหงาหาวนอน นี่จิตก็จะเป็นสมาธิ จะเป็นความสงบสูงขึ้นไปต่อไปก็จะเป็นสมาธิ ถ้าหากว่า จิตไม่ฟุ้งซ่านจริง แต่ยังมีอาการซึม คล้ายๆถีนมิทะ อิงความง่วงเหงาหานอน เหล่านี้เป็นต้นก็ต้องระวัง พอภาวนาไปอีกก็จะเกิดถีนมิทะอีก ดังนั้น จิตเมื่อหลุดจากบ่วงของถีนมิทะ คราวใด พึงทำจิตของตนเองให้ตื่น และด้วยการพิจารณา กายของเราเองให้มากๆดังได้กล่าวมาแล้ว เพราะการพิจารณากายมากๆนี้ ไม่ใช่เป็นวิปัสสนา ยังเป็นสมถะ พอพิจารณาไปพิจารณามาจิตตื่นด้วย และเกิดสงบลงได้ เช่นพิจารณาไปพิจารณามา หรือนึกย้อนไปย้อนมาในกรรมฐานเหล่านี้ จิตอาจจะสงบแล้วก็เห็นสิ่งนั้น เช่นนึกถึงปอดมาปรับพาทั้งปอดก็เห็นรูปปอดปรากฏกับจิตความเห็นเหล่านี้ไม่ได้ไปนึกถึง แต่มันปรากฏขึ้นกับจิตเอง ก็จะทำให้เกิดความสงบแนบ แน่น เมื่อความสงบแนบแน่นกับจิตย่อมมีปิติและปิตินั้นเองเป็นตัวกันไม่ง่วง เพราะฉะนั้นการพิจารณาก็เป็นสมาธิได้เขาเรียกว่าปัญญานำสมาธิในพระสูตรมีอยู่ แต่อุปนิสัยของบุคคลบางคนไม่ค่อยชอบใช้ปัญญาชอบเพ่ง จนจิตสงบดีแล้วจิตสงบมากๆแล้วจะเกิดปัญญาเขาเรียกว่าสมาธินำปัญญา ได้ทั้งสองอย่าง เป็นทาง อันจะเป็นไปเพื่อความให้เกิดปัญญาความตัดกิเลสได้ทั้งสิ้น เวลาที่เราภาวนาไป เกิดความง่วงอย่าท้อถอยอย่าย่อท้อ ต้องเปรียบไปว่า เหมือนเราจะเดินขึ้นเขาลูกหนึ่งสูงชัน เรายิ่งเดินก็ยิ่งเมื่อย ใครเราจะเดินไม่เมื่อยบ้างทุกคนเดินต้องเมื่อย สมาธิเป็นของสูง เราภาวนาไปต้องเมื่อย เมื่อยก็ดีง่วงก็ดี ถ้าเราเลิกเสียจิตใจอ่อนแอ วันนี้ทำได้ครึ่งชั่วโมง ง่วงเลิกเสีย วันต่อไปเหลือ25นาที เหลือ20นาทีเหลือ15นาทีมันอ่อนแอลงเรื่อยแหละ เพราะว่าเราไม่ชนะมันมันชนะเรา เหมือนกับเดินขึ้นเขา เดินไม่ได้ขึ้นเขาค่อนเขาเมื่อยทนไม่ไหวกลับลงเสีย วันอ่อนวันต่อไปก็ไม่อยากจะขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ที่มีความอดทน ยอมสู้ขึ้นเขาไม่ถอยหลัง มันเมื่อยเมื่อยมากนะก็หยุด หยุดพอหายเมื่อยก็ต่อไปอีก เราภาวนาไปพุทโธพุทโธไป มันเมื่อยมากนะก็กลับ ในการนั่งบ้าง แต่เวลากลับให้มีสติรู้ตัวอยู่ทุกครั้ง หรือง่วงมากนะ หลับตาภาวนาก็ลืมตาซะบ้าง ลืมตานึกว่าพุทโธบ้าง เพื่อให้มันหายง่วงบ้าง อย่าไปอ่อนแอเลิกเสีย เพราะฉะนั้นผู้เดินขึ้นเขา เมื่อเวลาเมื่อยก็พักเสียบ้าง พยายามเดินให้ถึงเขาให้ได้ เพราะ เราต้องรู้ว่านี่เราเมื่อยมากแล้ว ยอดเขาที่จะเดินนั้นเหลืออีกไม่มากแล้ว มันจึงเมื่อยมาก จิตนี้ก็เหมือนกัน ภาวนาไป เมื่อยแล้วมากแล้วง่วงมากแล้ว มันเป็นมารขันธมาร จะมารบกวนเราไม่ถึงซึ่งความสงบ เราสู้ ข้ามพ้นความง่วงความเมื่อยไปได้เราก็จะถึงความสงบและความเมื่อยความง่วงจะหายไปทันที ถ้าเราถึงยอดเขาแล้ว มองไปทางทิศไหนก็เห็น สุดลูกหูตา เป็นทิวทัศน์ที่ไม่เคยพบเห็นก็ได้เห็นจิตนี้ก็เหมือนกัน พอถึงซึ่งความสงบแล้ว สิ่งที่ยังไม่เคยรู้สึกก็รู้สึก ความสงบที่เคยสอนไว้ในหนังสือในตำราในพระสูตร ก็ได้สัมผัสของจริงได้โดยตนเอง ก็จะเกิดปิติความอิ่มใจ เกิดความสุขเกิดความสบายกายความสบายใจ ทุกข์ที่เกิดจากความเมื่อย ทุกข์ที่เกิดจากความง่วงเหงาหานอนก็จะหาย หมดไปสิ้น สิ่งเหล่านั้นก็จะหมดไป และเมื่อถึงสักครั้งหนึ่ง จำได้สักครั้งหนึ่ง กิเลสมันสู้เราไม่ได้ทีหลังมันจะยอม ถึงเวลาทำแล้ว ครึ่งชั่วโมงเคยเมื่อยมันก็ไม่เมื่อยแล้ว เพราะพลังของความสงบ ที่ได้สัมผัสไว้แล้วนั้นยังฝังอยู่ในจิต ทรงจิตให้เป็นกำลังต่อไป สมาธิ โดยเบื้องต้นโดยสังเขปดังนี้ เพราะฉะนั้นความต่อสู้ความอดทน ความรู้จักปล่อยวาง ในสิ่งที่เป็นอุปสรรคคือนิวรณ์เหล่านั้นเสีย ชื่อว่าปฏิบัติตามธรรม ถ้าหากว่ายอมแพ้นิวรณ์ก็เรียกว่าอยู่ใต้อำนาจของกิเลส ไม่สามารถจะถึงซึ่งความดีได้ นี่เป็นหลักการต่างๆ จดจำหลักการต่างๆเหล่านี้ไว้ทำให้เกิดความภาคเพียรความพยายาม เวลาที่จะเกิดความภาคเพียร นึกถึงพระพุทธเจ้าช่วยก็ได้ นึกถึงพระธรรมก็ได้พระสงฆ์ก็ได้ว่า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ประเสริฐสุด ทำไมพระองค์อยู่ในวังดีๆง่ายๆสะดวกสะดวกทำไมจึงจะต้องมาใช้กะลาบิณฑบาต ทานอาหารเร็วๆจะต้องไปอยู่ที่ลำบากลำบากเพราะต้องการทำ ธรรมะเป็นสิ่งที่สูงสุดธรรมะเป็นสิ่งที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรค พระองค์ยังฝ่าฟันอุปสรรคได้ แม้ได้รับสัมผัสในสิ่งที่สุขสบายมาก่อน ธรรมะของพระองค์แต่ละอย่างละอย่างจึงล้วนแล้วจะเป็นของจริง เพราะฉะนั้นสาวกรูปใด มีโอกาสพบพระพุทธองค์ไม่ได้ฟังธรรมแล้วจึงบรรลุมรรคผล ความดีของพระพุทธเจ้ามีมากมาย ดังนี้เป็นต้น นึกถึงความดีให้มากๆให้พิสดาร ก็จะเกิดความกำลังใจเกิดขึ้น ดังนั้นตอนนี้ไป จงตั้งใจภาคเพียรพยายามเจริญจิตภาวนา อดทนต่อสู้ ในอุปสรรคต่างๆซึ่งเป็นส่วนของนิวรณ์ ให้นิวรณ์อยู่ใต้อำนาจเรา ให้จิตของเรา อยู่ในกุศลธรรม อันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความสงบดังในกล่าวมาแล้วตอนนี้ไปจงตั้งใจเพียรภาวนาดังกล่าวมา เพื่ออบรมจิตของตนให้เข้าสู่ความสงบตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป